นั่งต่อหน้าผู้ใหญ่ค่ะ นั่งต่อหน้าผู้อาวุโสค่ะ ยืนตามลำพังค่ะ ยืนรับคำสั่งค่ะ ยืนฟังโอวาทค่ะ ไหว้พระไหว้สามเณรค่ะ ไหว้คุณครูคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและแม่ชีค่ะ ไหว้คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาและคุณพี่ค่ะ ไหว้เพื่อนค่ะ